สวัสดีครับวันนี้ก็ ร้านแนะนำร้านพะเยามิวสิกนะฮะเราก็เป็นร้านเดียวกันนะครับร้านดนตรีก็ร้านบีกันพะเยาและปืนเจลปืนโฟมนะครับ ก็จะแนะนำก็จะพาไปชมในร้านตั้งแต่หน้าร้านเลยนะครับผม ครับร้านก็ของเรา เป็นร้านจริงนะฮะมีตัวตนนะฮะก็เชื่อถือได้นะครับ ก็จากพะเยานะฮะจังหวัดพะเยานะครับก็เดี๋ยวพาชมไปข้างในนะป้ายของเราก็ <laughs> ไม่สวยงามนะครับ แต่ก็ทำมา ให้ลูกค้าเห็นหน้าร้านนิดหน่อยนะไม่เยอะเนาะโอเคนะครับผมก็เป็นดนตรีนะครับมีหลากหลายนะฮะ ก็พาชมข้างในเลยครับผม นะครับ ครับก็จะเป็นร้านดนตรีเนาะแล้วก็ ร้านบีกันอยู่ข้างในฮะเชิญมา เลือกชมได้นะครับก็หรือว่าสั่งซื้อได้นะครับเราก็บริการจัดส่งให้นะฮะ ก็ส่งไปนะครับก็ได้สินค้า ได้แน่นอนนะครับผมหายห่วงนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำเป็นโซนบีกันนะครับผม นะครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็สวัสดีครับอันนี้ก็ที่เราแนะนำเดินมานะก็คือจากหน้าร้านเนาะเราจังหวัดพะเยานะฮะก็เป็นร้านพะเยามิวสิกก็ขายเครื่องดนตรีมานานนะครับ เราก็โซนข้างในนี้จะเป็นบีกันพะเยากับปืนเจลปืนโฟมนะครับเราก็ที่แนะนำทุกวันนะฮะก็สนใจสั่งซื้อได้นะครับปืนเจลเรามีหลากหลายรุ่นนะฮะนะครับตอนนี้ก็ เลือกซื้อเลือกหาได้นะฮะในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับผมเล่นสนุกได้ฮะนะครับโอเคแล้วมีเป็นปืนชักยิงก็มีนะฮะอารมณ์ชักยิงแล้วปืนเด็กเล่นก็มีนะครับผมก็มีหลายรุ่นนะครับ ผมก็ <laughs> แล้วก็สินค้าต่างๆเราก็มีในร้านนะฮะมีลูกกระสุนมี นะฮะ กระสุนมีปืน เกี่ยวกับปืนแก๊สหลายรุ่นนะครับผมนะฮะแล้วก็มีสไนเปอร์มีนะครับแล้วก็มีของรางวัลที่เราจะนำเสนอแจกด้วยนะฮะ นะครับผม และกระสุนเจลก็มีนะ <laughs> ก็มีให้พร้อมนะครับผมนะฮะ นะครับผมโอเคนะครับ ก็ไงก็นะฮะ อันนี้จะเป็นโซนของ นี่ครับ โซนของ ปืนแก๊สไม่ใช่ปืนแก๊ส <laughs> โซนของแก๊สนะฮะแก๊สกระป๋องแก๊สนะครับอะไรนะฮะก็เราจะมีพร้อมบริการหมดนะฮะทางกระสุนเจลนะครับเลื่อนแสงเนี่ยนะครับเมื่อกี้นี้แนะนำนั่นกระสุนธรรมดานะครับสีส้มสีน้ำเงินครับโอเคนะครับ ก็มีพร้อม <laughs> จำหน่ายก็สั่งซื้อได้เราปลอดภัยนะครับเราจัดส่งไปนะครับก็มีสินค้าที่พร้อมบริการที่ถ้าถูกใจลูกค้าถูกใจก็สอบถามสั่งซื้อทาง ID Line ของเราได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็สินค้าเราก็มีหลากหลายนะฮะมีปืนหลากหลายรุ่นนะฮะที่ให้นำนะฮะ ทั้งบีกันแล้วก็ปืนโฟมปืนเจลก็ผสมกัน <laughs> เยอะแยะหมดครับก็มีในอะไรด้วยฮะมีเป็นของแต่งมีแบตเตอรี่นะฮะ มีไฟฉายเลเซอร์ dot อะไรก็พอมีนะครับผมที่เรานำเข้ามาเนาะฮะเราก็เลือกซื้อเลือกหาได้นะฮะ นะครับมีนะฮะ ก็พอมีบ้างนิดหน่อย ก็สนใจนะครับร้านเราก็บริการร้านไม่ ร้านเล็กๆนะครับผมแต่ก็บริการด้วยความจริงใจนะครับก็อยากให้ลูกค้าได้มีงาน อดิเรกเนาะงานแบบยามว่างนะฮะเป็นสันทนาการงานบันเทิงแบบเราสะสมได้ยิงที่สนุกที่บ้านได้นะครับไม่มีอันตรายนะฮะก็อาจจะป้องกันเกี่ยวกับใบหน้าบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้มันสำคัญมากนะฮะใส่หน้ากากใส่แว่นอะไรก็ป้องกันไว้ก่อน <laughs> ร้านเราทดสอบสนามหลังบ้านในหลังร้านนะเราก็จะมี นะครับการใส่แว่นใส่อะไรก็อย่างน้อยก็ป้องกันก็ปลอดภัยครับแล้วก็ไปสามารถยิงในสนามอะไรได้นะฮะอยู่ก็เป็นบีบีกันปืนเจลโฟมเป็นงานที่ ทำเป็นเกี่ยวกับ สิ่งเทียมแต่เป็นสิ่งเทียมที่คล้ายๆลักษณะนะฮะแต่ไม่มีอันตรายนะฮะคือความหมายต้องเข้าใจด้วยจุดนี้เนาะเพราะว่า คือเป็นของเล่นนะฮะคือของหมายเขาเรียกของเล่นแต่มันทำให้สนุกสนานอะไรประมาณเป็นงานที่ เพิ่มทักษะต่างๆได้นะฮะคือปลอดภัยนะครับผมโอเคนะฮะนี่ก็เป็นมุมของเราก็ด้านในนะครับโอเคนะครับไงก็ สนใจหรืออะไรสอบถามร้านบีบีกันพะเยาได้ตอนนี้ก็เป็นวันดีนะฮะเราก็แนะนำร้านให้รู้จักนะคือบางท่านก็ยังสอบถามมาว่า ร้านอยู่ที่ไหนเป็นไงคือมีหน้าร้านจริงหรือเปล่าแล้วก็มีจริงนะฮะเราแนะนำตามที่เรา บริการขายตลอดฮะก็บริการประทับใจนะฮะส่งไวนะครับได้สินค้าแน่นอนปลอดภัยแล้วฮะราคามาตรฐานนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับผมไงก็ ฝากด้วยนะครับก็ หวังว่าลูกค้าถ้าอุดหนุนเราก็บริการยินดีบริการทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับ คลิปใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสนามด้านหลังร้านนะครับเราก็จะทำการ รีวิวนะฮะสินค้าให้ลูกค้าว่าแนะนำการ รุ่นนี้จะเล่นแบบไหนอะไรนะฮะคือวิธีการเล่นแล้วก็ ยิงหรือว่าทดสอบดีหรือเปล่านะฮะทั้งน้ำหนักทั้งอะไรนะฮะเราก็ทำให้ลูกค้าได้เห็นเนาะแบบง่ายๆนะฮะเป็นแบบ ไม่ได้แบบเน้น รายละเอียดลงลึกนะครับผมแต่ก็ให้เข้าใจแบบคนเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้เนาะแบบบ้านๆนะพูดตรงๆนะฮะแล้วก็ทำการแงะใส่นะฮะท่านี้เป็นปืนเจลนะฮะ ที่เรา ครับแนะนำลูกค้านะครับผมก็น่าสะสมอีกรุ่นนะฮะเนี่ยสามารถเรียนได้ นะครับสวยงามแล้วก็นะครับแล้วก็จะทำการโดดกระสุนแล้วยิงอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับผม นะครับแล้วก็สนามเราก็เป็นง่ายๆนะฮะไม่ได้ สนามมาตรฐานอะไรเนาะแต่ <laughs> ผมว่าอย่างน้อยก็มีการทดสอบให้ลูกค้าเห็นนะฮะ นะครับลูกกระสุนเจลก็ ปลอดภัยนะครับผมเป็นอะไรที่น่าสะสมน่า นะฮะซื้อหานะครับผมเป็นกระสุนสามารถบีบแล้วแตกด้วยนะฮะแตกนะฮะไม่อันตรายนะครับเนี่ยบีบแตกเลย <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็จะทำการ ทดสอบดูเนาะดูว่าเป็นยังไงนะก็นี่เราก็แนะนำเป็นเสนอปืนเจลที่เราแนะนำไปแล้วฮะเนาะครับ ก็กดมาได้นะฮะเท่นะครับผมสินค้าสนามเราก็อย่างเงี้ยฮะก็มีตั้งเป้าธรรมดา นะครับเราก็ นะครับโหลดกระสุนก่อน เท่อย่างเงี้ยครับกระสุนปืนเจลเราก็ ล็อกได้นะฮะมีนะฮะหมดการยิงนัดเดียวอะไรประมาณนี้ฮะ นะครับก็สามารถยิงออโต้ได้นะฮะ โอ้โหมันเท่อย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็เป็นสนามที่เราก็ทางหลังร้านเรานะฮะเราก็จะไม่กว้างเท่าไหร่แต่เราก็แนะนำการรีวิวสินค้าทุกรุ่นที่มาเนาะก็อยากให้ลูกค้าที่จะหาซื้อรุ่นนี้ต่างๆนี่ ว่าดูก่อนว่า สเปคหรือว่าการทำงานเป็นไงนะฮะก่อนตัดสินใจซื้อนะฮะก็จะได้อีกความรู้หนึ่งนะฮะโอเคนะครับก็ฝากไว้กับร้านบีบีกันพะเยาเรานะฮะเราก็พร้อมบริการทุกท่านด้วยความจริงใจนะครับผมอยากให้ลูกค้ามี ของเล่นที่ไว้สะสมยิงเล่นอะไรไม่อันตรายนะฮะปลอดภัยไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับผมก็เป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายด้วยฮะโอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยครับสนใจก็สอบถามทักมานะครับบ๊ายบายครับ